ตากล้องพร้อมไหม ฉากมุมเห็นไหมชัดไหมไกลไปไหม
ไม่ครับ
โอเค one two three เริ่ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชตาสุภวัฒน์นะคะ เป็นฝ่ายนำเสนอจากโรงเรียนนครพนมวิทยาคมค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันจะมานำเสนอโจทย์ฟิสิกส์สัประยุทธ์ในหัวข้อเรื่องปืนใหญ่สูญญากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งโจทย์ปัญหาของเรานะคะได้กล่าวไว้ว่าให้เราสร้างปืนใหญ่สูญญากาศได้จากท่อพลาสติกกระสุนน้ำหนักเบาและเครื่องดูดฝุ่น จงสร้างปืนชนิดนี้และทำให้ความเร็วกระสุนที่ปากกระบอกมีค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่ง keyword ของเราก็คือการสร้างปืนใหญ่สูญญากาศจากท่อพลาสติกกระสุนน้ำหนักเบาและเครื่องดูดฝุ่น และทำให้ความเร็วกระสุนที่ปากกระบอกมีค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ จากโจทย์ปัญหาเราจึงมาวิเคราะห์โจทย์โดยการสร้างปืนใหญ่ของเราก่อน ซึ่งท่อพลาสติกที่เราเลือกใช้เราจะเลือกใช้เป็นท่อ PVC ซึ่งกระสุนหนักเบาเราเลือกใช้ปลอกปากกาแล้วก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งที่เราเลือกใช้ปลอกปากกานะคะเป็นเพราะว่ารูปทรงของลูกกระสุนเนี่ยส่งผลต่อแรงต้านอากาศ ซึ่งจะเห็นได้ดังภาพประกอบนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปทรงกระสุนของเราจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับรูปทรงหยดน้ำ เราจึง อภิปรายว่ารูปทรงหยดน้ำเนี่ยจะมีแรงต้านอากาศน้อยมาก เพราะเราจะเห็นได้ว่ามีอากาศหมุนอยู่บริเวณด้านหลังเนี่ยน้อยกว่ารูปทรงอื่นๆ จึงทำให้รูปทรงหยดน้ำเนี่ยมีแรงต้านอากาศน้อยมากนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการจำลองการทดลองเบื้องต้น โดยเราจะจัดตั้งอุปกรณ์ดังภาพ มีกระดาษฟอยล์ปิดไว้บริเวณปากท่อนะคะเพื่อให้ท่อของเรานั้นเป็นระบบปิด โดยอีกด้านหนึ่งเราจะใช้เป็นมือปิดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอการทดลองเบื้องต้นของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราปล่อยให้ลูกกระสุนเคลื่อนที่ผ่าน กระบอกปืนออกมาแล้วเนี่ยลูกกระสุนของเราจะเคลื่อนที่เร็วมากเร็วมากจนทำให้ไข่เนี่ยสามารถแตกได้เลยนั่นเองค่ะ เราจึงสงสัยว่าความดันในท่อเป็นอย่างไร เราจึงศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความดันภายท่อก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในช่วงที่เราเปิดเครื่องดูดฝุ่นแล้ว แล้วปิดให้ท่อของเราเป็นระบบปิดแล้ว ความดันณตำแหน่งที่เครื่องดูดฝุ่นดูดเนี่ยจะมีค่าที่ต่ำลงจนถึงค่าหนึ่งที่เครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ยสามารถดูดให้ความดันนั้นใกล้เคียงกันมากหรือมันเป็นค่าหนึ่งที่มันคงที่นั่นเองค่ะ แต่ขณะที่เราเปิดระบบคือปล่อยให้อากาศภายนอกที่มีค่าความดันมากกว่าเนี่ยเคลื่อนที่มาพุ่งชนให้ลูกกระสุนของเราเคลื่อนที่ณตำแหน่งนี้ก็คือช่วงที่ลูกกระสุนของเรานั้นเคลื่อนที่ออกจากปากกระบอกนี่ค่ะ จนไปถึงณตำแหน่งที่ลูกกระสุนนี้หลุดออกจากปากท่อแล้วความดันภายท่อจะมีค่าเท่ากับความดันบรรยากาศนั่นเองค่ะ จึงนำไปสู่การอธิบายว่าลูกกระสุนของเรานั้นเคลื่อนที่ได้อย่างไรค่ะ จากภาพ A นะคะจะเห็นได้ว่าท่อของเรานี้เป็นระบบปิด โดยเราจะเปิดเครื่องดูดฝุ่นแล้วความดันภายท่อนี้จะมีค่าต่ำกว่าค่าความดันบรรยากาศนั่นเองค่ะ พอไปถึงภาพ B นะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเปิดระบบคือเปิดปลายท่อด้านหลังออก เพื่อให้ความดันภายนอกที่มีค่าความดันมากเนี่ยพุ่งชนให้ลูกกระสุนของเรานั้นเคลื่อนที่จะเกิดแรงผลักดันให้ลูกกระสุนของเราเคลื่อนที่ดังภาพ C นั่นเองค่ะ จนถึงณตำแหน่งหนึ่งที่ลูกกระสุนเนี่ยเกือบหลุดออกจากปากท่อแล้ว ค่าความดันภายท่อเนี่ยจะมีค่าความดันใกล้เคียงกับค่าความดันบรรยากาศนั่นเองค่ะ จนณตำแหน่งที่หลุดออกจากปากท่อแล้วเนี่ยค่าความดันภายท่อจะมีค่าเท่ากับค่าความดันบรรยากาศ จึงสามารถสรุปได้เลยว่าที่ลูกกระสุนของเราเคลื่อนที่ได้เป็นเพราะว่าผลต่างของความดันนั่นเองค่ะ จึงนำไปสู่ การตั้งคำถามจากโจทย์ปัญหานะคะว่าสร้างปืนที่ทำให้ความเร็วกระสุนที่ปากกระบอกมีค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะทำให้มันมากที่สุด เราต้องมาศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยก่อนว่าปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อความเร็ว ซึ่งเราจะศึกษาอยู่ 3 ปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือผลต่างความดัน ปัจจัยที่ 2 คือมวลของลูกกระสุน และปัจจัยที่ 3 ก็คือความยาวของท่อ PVC นี่เองค่ะ ซึ่งการทดลองในตอนที่ 1 เราจะศึกษาเกี่ยวกับผลต่างความดัน และมวลที่ส่งผลต่อความเร็วของลูกกระสุนที่ปากกระบอกนะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สมมติฐานตัวแปรดังสไลด์ค่ะ ต่อไปจะเป็นทฤษฎีที่เราใช้อธิบายนะคะ จะเห็นได้ว่าจากภาพแอนิเมชันลูกกระสุนของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้เพราะเกิดจากความเร่งที่มี ซึ่งความเร่งเกิดจากแรงที่ผลักดันให้ลูกกระสุนนั้นเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ซึ่งมันเป็นไปตาม กฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตัน ซิกมา F เท่ากับ ma เมื่อเราแปลงสมการหาค่าความเร่งออกมาจะได้ออกมาเป็นสมการที่ 1 นั่นเองค่ะ ซึ่ง F นี้ก็คือ ความดันที่ผลักดันให้ลูกกระสุนของเรานั้นเคลื่อนที่ ซึ่งจากความสัมพันธ์งานและพลังงานนะคะ จะเห็นได้ว่าพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนแปลงไปจะมีค่าเท่ากับงานที่เกิดขึ้น ซึ่งเมื่อเราแปลงสมการออกมาเรียบร้อยจะได้ออกเป็นสมการที่ 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งสมการดังกล่าวนะคะคือ VRMS เท่ากับ square root 2PL ส่วน M ซึ่งสมการดังกล่าวค่ะเราไม่ได้มาคำนวณหาค่าความเร็วค่ะ แต่เราเอา อภิปรายผลว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อความเร็วของลูกกระสุนมีอะไรบ้าง ซึ่งในการทดลองตอนนี้เราศึกษาอยู่แค่ 2 ปัจจัยนี่เองค่ะ จึงนำไปสู่การพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างผลต่างของความดันที่ส่งผลต่อความเร็ว เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเพิ่มผลต่างของความดันมากขึ้นเนี่ยความเร็วลูกกระสุนที่ปากกระบอกจะมีลักษณะที่เพิ่มสูงขึ้น แต่จะเพิ่มสูงขึ้นในลักษณะที่เป็นเส้นโค้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการจำลองการทดลองเบื้องต้นของเรานะคะ โดยเราจะตั้งอุปกรณ์ดังภาพ มีท่อ PVC ที่มีกระดาษฟอยล์ปิดไว้บริเวณปากท่อนะคะ เพื่อให้ท่อของเราเป็นระบบปิด โดยใช้โฟโตเกจเนี่ยจับระยะเวลาในการเคลื่อนที่ เพื่อเราจะนำไปคำนวณหาค่าความเร็วได้จากสมการ v เท่ากับ s ส่วน t ต่อไปจะเป็นการ pressure sensor นะคะ ซึ่งต่อเข้ากับท่อ PVC แล้วก็ต่อเข้ากับ data logger ซึ่ง Data Logger จะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อประมวลผลให้เราทราบว่าความดันภายท่อนี้เป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ก็ต่อเข้ากับท่อ PVC ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งนำไปสู่วิธีการทดลองของเรานะคะ เราจะปรับค่าความดันภายในท่อ โดยควบคุมที่รูปลายของท่อเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะปล่อยลูกกระสุนที่ความดันต่างๆ ซึ่งเราสามารถดูความดัน ได้จากโปรแกรม Logger Pro ที่เราต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการวัดความเร็วของลูกกระสุนที่ปากกระบอกนะคะ โดยเราจะใช้โฟโตเกจเนี่ยจับระยะเวลาในการเคลื่อนที่แล้วก็ไปนำไปคำนวณหาจากสมการ v เท่ากับ s ส่วน t ซึ่งผลการทดลอง ผลต่างจะได้ออกเป็น 3 ค่าดังกราฟผลการทดลองของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผลการทดลองจริงของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเพิ่มผลต่างของเรามากขึ้นเนี่ยความเร็วของลูกกระสุนที่ปากกระบอกก็จะมีลักษณะที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ในการเพิ่มสูงขึ้นจะมีลักษณะที่เป็นเส้นโค้ง แต่การทดลองของเราค่ะจะมีค่าที่ต่ำกว่ากราฟทฤษฎีนะคะ เป็นเพราะว่า ในกรณีนี้คือเราศึกษาแค่เบื้องต้น แต่เรายังไม่ได้เจาะลึกลงไป ก็เลยทำให้ปัจจัยอย่างอื่นที่เรายังไม่ได้ศึกษาก็มีผลทำให้ค่าของเราเนี่ยต่ำกว่ากราฟทฤษฎีนี่เองค่ะ ซึ่งเราสงสัยว่าแล้วมวลของลูกกระสุนเนี่ยส่งผลอย่างไรนะคะ เราจึงมาศึกษาเกี่ยวกับมวล จะเห็นได้เลยว่าเมื่อเราเพิ่มมวลมากขึ้นเนี่ยความเร็วของลูกกระสุนของเราจะมีลักษณะที่ลดลงนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ในกราฟผลการทดลองของเรา จึงนำไปสู่การสรุปผลการทดลองนะคะ จะเห็นได้ว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อความเร็วของลูกกระสุนที่ปากกระบอก ปัจจัยแรกที่เราศึกษาก็คือผลต่างของความดัน และก็มวลนั่นเองค่ะ เมื่อเราเพิ่มผลต่างของความดันมากขึ้น ความเร็วของเราก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเราเพิ่มมวลมากขึ้นเนี่ยลูกกระสุนของเราจะมีความเร็วที่ลดลงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นไปตามสมการดังกล่าว นั่นเองค่ะ จึงนำไปสู่การทดลองในตอนที่ 2 ก็คือ ศึกษาเกี่ยวกับความยาวของท่อที่ส่งผลต่อความเร็วของลูกกระสุนที่ปากกระบอกนั่นเองค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สมมติฐานตัวแปรดังสไลด์ค่ะ ต่อไปจะเป็นทฤษฎีที่เราใช้อธิบายนะคะ จากทฤษฎีดังกล่าวนะคะ จะเห็นได้ว่าสมการที่1เนี่ยเรานำมาจาก กฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ ma เมื่อแรงที่กระทำให้ลูกกระสุนของเรานั้นเคลื่อนที่ก็คือ PA นั่นเองค่ะ เมื่อ m ตัวนี้ก็คือมวลของลูกกระสุน rho xa คือมวลของอากาศ แล้วก็คูณด้วยกับ dv by dt ก็คือค่าความเร่งนั่นเองค่ะ เมื่อเรา integrate สมการที่ 1 จะได้ออกเป็นสมการที่ 2 เมื่อเราแปลงค่าสมการที่ 2 จะได้ออกเป็นสมการที่ 3 เมื่อเรา integrate สมการที่ 3 จะได้ออกเป็นสมการที่ 4 นั่นเองค่ะ แต่เราอยากทราบว่า ระยะ x เนี่ยมันคือค่าอะไรเราจึงมาหาค่าเป็นสมการที่ 5 นะคะ เมื่อเรา diff ระยะเทียบกับเวลาจะได้ออกมาเป็นสมการที่ 6 นั่นเองค่ะ เมื่อเราแทนค่าออกไปเรียบร้อยนะคะ จะได้ออกเป็นสมการสุดท้ายคือสมการที่ 10 ก็คือ vx เท่ากับ vmax คูณ x ส่วน x บวก alpha คูณ square root 1บวก2 alpha ส่วน x นั่นเองค่ะ ซึ่ง vmax ก็คือความเร็วสูงสุด x คือความยาวของท่อ แล้วก็ alpha คือค่าคงที่ ซึ่ง vx ก็คือความเร็วณตำแหน่งใดๆนั่นเองค่ะ เราจึงนำสมการดังกล่าวนะคะมาพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของท่อที่ส่งผลต่อความเร็วนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเพิ่มความยาวของท่อมากขึ้นในความเร็วของลูกกระสุนที่ปากกระบอกก็จะมีลักษณะที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ในการเพิ่มสูงขึ้นจะมีลักษณะที่เป็นเส้นโค้งนั่นเองค่ะ จึงนำไปสู่ ซึ่งเราก็อ้างอิงจากงานวิจัยนะคะจะเห็นได้ว่ามีลักษณะที่เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทดลองของเรานะคะ เราจะจัดตั้งอุปกรณ์ในการทดลองตอนที่ 1 เหมือนกัน แต่เราจะควบคุมให้เดลต้า P เนี่ยคงที่ค่ะ ต่อไปเราจะปล่อยลูกกระสุนที่ความยาวของท่อแตกต่างกันตั้งแต่ 0.3 จนถึง 2.4 เมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งผลการทดลองของเราจะได้ออกมาเป็นดังกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเพิ่มความยาวของท่อมากขึ้น ความเร็วลูกกระสุนที่ปากกระบอกก็จะมีลักษณะที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ในลักษณะที่เพิ่มสูงขึ้นจะมีลักษณะที่เป็นเส้นโค้งนั่นเองค่ะ จึงนำไปสู่การสรุปนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงแรกลูกกระสุนของเราเนี่ยจะเพิ่มความยาวเมื่อเราเพิ่มความยาวของท่อมากขึ้น ความเร็วลูกกระสุนที่ปากกระบอกก็จะมีลักษณะที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ในช่วงแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มสูงขึ้นแต่ช่วงหลังมันจะลดลงใช่ไหมคะเป็นเพราะว่าเกิดจากเมื่อเราเพิ่มความยาวของท่อมากขึ้นเนี่ย เครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ยมันมีกำลังน้อยเลยทำให้ไม่สามารถดูดให้ delta P เนี่ยเท่าเดิมได้ เลยทำให้ความเร็วของเราลดลงนะคะ จากสมการดังกล่าวนะคะ สามารถอธิบายได้แค่ในช่วงแรกคือ ตอนที่ delta P นั้นคงที่ค่ะ แต่ในช่วงหลังที่กราฟของเรามาตกลงก็คือในช่วงที่ delta P มันลดลง คือมันไม่คงที่ก็เลยทำให้สมการนี้ไม่สามารถอธิบายในช่วงที่มันโค้งลงได้นั่นเองค่ะ จึงนำไปสู่ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ผลการทดลองของเราก็สอดคล้องกับงานวิจัยที่ผ่านมาของอีลิกและก็แจ็คสันนั่นเองค่ะ ซึ่งนำไปสู่การสรุปปัจจัยที่ส่งผลต่อความเร็วของลูกกระสุนที่ปากกระบอกนะคะ ปัจจัยแรกคือผลต่างของความดัน ปัจจัยที่ 2 คือมวลของลูกกระสุน และปัจจัยที่ 3 ก็คือความยาวของท่อ PVC นั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าปัจจัยใดที่ส่งผลต่อความเร็วของลูกกระสุนที่ปากกระบอก เราจึงมา modify model นะคะ เพื่อทำให้ความเร็วของลูกกระสุนที่ปากกระบอกมีค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งในการ modify นะคะ เราจะแบบออกแบบท่อกักเก็บความดันนะคะ เพื่อเพิ่มผลต่างของความดันให้มากขึ้น ก็เลยมีท่อกักเก็บความดันก็วาล์วไว้เปิดปิดทำให้อากาศณตำแหน่งนี้พุ่งชนให้ลูกกระสุนของเรานั้นเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งที่เราใช้ท่อกักเก็บนะคะ เป็นเพราะว่า สามารถอธิบายได้จากสมการความต่อเนื่องนะคะ จากภาพนี้คะจะเห็นได้ว่าท่อกักเก็บของเราเนี่ยจะมีขนาดพื้นที่หน้าตัดที่ต่างกัน ซึ่งแรงลมณตำแหน่งนี้จะมีค่าความเร็วน้อยกว่าณตำแหน่ง A3 เองค่ะ ซึ่งแรงลมจะเคลื่อนที่ผ่าน A1 ไป A2 แล้วก็ไป A3 ณตำแหน่ง A3 ความเร็วลมณตำแหน่งนี้จะมีค่ามากที่สุด เลยทำให้แรงลมณตำแหน่งนี้พุ่งชนให้ลูกกระสุนของเรานั้นเคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้นเองค่ะ เลยส่งผลทำให้ ความเร็วของลูกกระสุนก็มีค่ามาเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะคะ ต่อไปจะเป็นภาพจำลองโมเดลของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะจัดตั้งอุปกรณ์ดังภาพมีท่อกักเก็บความดันปั๊มลมนะคะ เพื่อปั๊มให้อากาศเข้าไปในท่อกักเก็บความดันแล้วก็วาล์วไว้เปิดปิดได้นั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นภาพจริงของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจะจัดตั้งอุปกรณ์ดังภาพ ซึ่งต่อมาค่ะจะเป็นวิดีโอการทดลองของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเพิ่มผลต่างของความดันแล้วเนี่ย ความเร็วระยะเวลาในการเคลื่อนที่ของลูกกระสุนของเราจะมีค่าที่ลดลงคืออยู่ที่ 0.37 มิลลิวินาทีเองค่ะ เราจึงนำไปคำนวณหาความเร็วโดยใช้สมการ v เท่ากับ s ส่วน t เมื่อเราแทนค่าลงไปแล้วจะได้ออกมาอยู่ที่ 83.784 เมตรต่อวินาที หรือคิดเป็น 301.62 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วคุณคิดว่าความเร็วสูงสุดที่ 301.62 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีค่ามากกว่าสิ่งใด ซึ่งมันมีค่ามากกว่ารถ Ferrari 250 GTO ที่มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ โรงเรียนนครพนมวิทยาคมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ